ทานหาหมูเอาหมดทุกอย่างทุกของแม่
โอ้ยเอาเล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 ย สบายเลย เอาเลยมากอกมะละกอนี่นานๆมาหาหมูหมูก็บ่มาหาจักเทีย
โอ้ย
หมูก็บ่มาหาจักเทียหมูก็ดี
ทำไมถึงไม่โทรมาโทร
หมูก็เฮ็ดหมูก็เฮ็ดเรียกบ่สาระเรียกก็ได้หมูน่ะ
มาเกรงใจหมูเนาะ
ไผ่หวานค่ะ
ได้หน่อไม้ไปแกงบอกว่างั้น มาหาหมูมาเอาหน่อไม้ไปแกง
<laughs>
นั่นเด่นสวนลูกจี้นั่นน่ะมันสลับอยู่นั่น
ไผ่หวาน
เนี่ย
ปลูกกันนั่นน่ะสี่สิบต้น
มัดหน่อยมีหน่อยอีกบ่ล่ะ
เจ้าของสวนค่ะ
มันเหมือนแล้ว
ของของเฮากำลังเฮิม
เจ้าของสวน
บ่
พี่พาชวนไอ้น้องไปเอาอยู่ที่ไปได้ไหม
โอ้ ติดตัวหลายได้
โอ้
มันโลน
ได้หน่อไม้ไปแกงแล้วน้องเลยเดี๋ยว
นี่แน่อยู่ เดี๋ยวเล่มอยู่
เดี๋ยวไปเอาหน่อนู่นอีกหน่อนึงไปทางนี้มัน
นี่แน่อยู่
มันจะพอหมอไหม มันจะไม่พอหมอ
แกงวันนี้เลยนะแม่
เอา
แกง
เอาแกงตอนแรกนี่แหละเนาะ
ตอนแรง อ๋อ
ไอ้รักมันก็มาเอานี่มันแกล้งก็มาเอา
ไม่ใช่ตอนนี้ใช่ไหม
ฮะ
คันแต่มันหิวมันถึงมาเอารถไอ้รัก
โอ้ยเนาะ
เอาเกลือสามนอที่นอใหญ่กี่แล้วมันมาสับเอากับเมื่อ
มันมารู้
เดี๋ยวอันนี้เอาให้น้องไปแกง
คันมันหิวแกงเอาไว้มันมาเอารถ
โอ้ค่ะขอบพระคุณค่ะ
มันก็มาปั๊บปั๊บคุยเรื่องยา
น้องสองหน่อ
เรื่อง
พอไหมคะ
พอค่ะแม่ ว้าว
นานๆมาหาตรงมา
วิธีการนะคะ
นานมาหาหมูเอาไปใส่พอ
วิธีการมือต้องเที่ยงนะคะ สับไปทีนะคะ ต้องขาดเลยค่ะ <laughs> ว้าว อืม สะออนหลายเด้
หลายเด้อไปบ้านไหนก็อ่อนบ้านนั่นเนาะ
โอ
อยู่ในสวนเขาไม่ได้เขามีแนวกินเยอะแยะ
้
ไปคอยขั้นขันบ่ดี เขาคนมันกินเยอะเที่ยวให้ โอ้มันแก่เที่ยวให้ตัว
มันมีไฟฟ้าไง
ฮะ
ไฟฟ้าเนี่ยมันมีไฟฟ้า
อื ม ไปป้าเขาถึง นี่สูบน้ำรถทุเรียนเนาะ เพลิดเพลินเจริญใจค่ะ สุดยอด พาไปดูทุเรียน